หยุดเฮ้ยเจ้าเนี่ยก็ก้อย มีของมีค่าอะไรเอาไม้ค่ายหมดเร็วๆอย่าช้าเร็วๆ
ฉันไม่มีของอะไรให้กินหรอก
ไม่มีอะไรจะให้เหรอ
ใช่
ถ้างั้นเอานี่ไปกินเลย แน่ ไม่มีอะไรจะให้ ก็โดนสายปืนไปเลยแก เสียเที่ยวจริงๆเลยมาครั้งนี้ไม่ได้อะไรเลย เป็นไงวะเด็ดลูก เหม็นจังเลยนี่ ยายไม่อาบน้ำให้นะลูกนานลูกเหม็นใช่ไหมทีนี้โอ้ยได้น้องเอเวอเรสต์นี่เลยลูกแก้เหงาได้ เยอะเลยเนี่ยเอาจับมือข้างนี้เลยเอาเก่งจังเลยเดี๋ยวไม่เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย
เฮ้ยดูแต่ YouTube จนเบื่อแล้วเนี่ย เฮ้ย เพื่อนก็ไม่ว่างสักคนหนึ่ง ถ้ามีหมาสักตัวก็คงจะดีอ่ะ
อะไรเอาโอ้ยเอาเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย เล่นสนุกมาเล่นกับยายมาเล่นสองคนเอากระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดมาหายายนะยายกอดมาเลยมา โอ้ยเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับโอ้
เฮ้ยเล่นคนเดียวไม่เห็นหนุกเลย น่าเบื่อจะตาย อยู่หน้านี่ก็กันคน
อย่าทำอะไรฉันเลยจ้ะ
เอาเงินมา
เงินที่ฉันไม่มีหรอกจ้ะ แต่ในบ้านมีจ้ะเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้นะจ๊ะ
รีบๆอย่าช้าให้เวลาแค่20 วิ
ฉันจะรีบเอามาให้จ้ะ มาเร็วมา ทั้งหลายมาเร็วมาลูกมาหายายเร็วมานู่นไปไล่โจรให้ยายหน่อยโจรเข้าบ้าน
ขอฉัน
หยุดเฮ้ยเจ้าเนี่ยก็ก้อย มีของมีค่าอะไรเอาไม้ค่ายหมดเร็วอย่าช้าเร็ว
ฉันไม่มีของอะไรให้กินหรอก
ไม่มีอะไรจะให้เหรอ
ใช่
ถ้างั้นเอานี่ไปกินเลย แน่ ไม่มีอะไรจะให้ ก็โดนสายปืนไปเลยแก เสียเที่ยวจริงๆเลยมาครั้งนี้ไม่ได้อะไรเลย